ราคาทองคำวันนี้ 20 พฤศจิกายน มีการปรับลง 500 บาทต่อบาททองคำ ทำให้ราคาขายของทองรูปพรรณเป็น 63,400 บาทต่อบาททองคำ ตามประกาศจากสมาคมค้าทองคำ ซึ่งเป็นราคาปิดตลาดสำหรับวันนี้ ในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ กำหนดราคาทองคำ 96.5% ประจำวันนี้เปิดตลาดเวลา 9:10 น.ซึ่งมีการปรับลงราคา 500 บาทต่อบาททองคำ จากราคาปิดตลาดเมื่อวานนี้ ราคาขายของทองรูปพรรณปัจจุบันเป็น 63,400 บาทต่อบาททองคำ และราคารับซื้ออยู่ที่ 61,246.40 บาทต่อบาททองคำสำหรับทองแท่งขายออกที่ราคา 62,600 บาทต่อบาททองคำ และรับซื้อที่ 62,500 บาทต่อบาททองคำ ส่วน Gold Spot อยู่ที่ 4,066 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ราคาทองคำได้มีการเพิ่มขึ้นกว่า 1% ในวันพุธที่ผ่านมา ซึ่งเป็นผลจากการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยของนักลงทุนในขณะที่ตลาดหุ้นมีความผันผวน และรอประเมินรายงานการประชุมธนาคารกลางสหรัฐ รวมถึงตัวเลขจ้างงานสหรัฐที่ถูกเลื่อนเผยแพร่ ราคาทองคำตลาดสปอต Spot Gold ปิดที่ 4,116.26 ดอลลาร์ต่อออนซ์ บวก 1.2% และราคาทองคำตลาดโคแม็กส่งมอบเดือนธันวาคม ปิดที่ 4,117.10 ดอลลาร์ต่อออนซ์ บวก 1.3% ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่าทองคำยังมีแรงหนุนจากแนวโน้มลดดอกเบี้ยของเฟดและความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจโลกในระยะสั้น นายพูนพานิชพิบูลจากกรุงไทย Global Market ธนาคารกรุงไทย กล่าวว่าการเปิดรับความเสี่ยงในตลาดการเงินโดยรวมที่มาพร้อมกับการปรับตัวขึ้นของเงินดอลลาร์และบอนด์ยิลด์ 10 ปีสหรัฐมีผลกระทบต่อราคาทองคำแต่ก็มีแรงหนุนบางส่วน ตามการซื้อตอนย่อตัวของผู้เล่นในตลาดและรายงานข้อมูลตลาดแรงงานสหรัฐทำให้ราคาทองคำ rebound สูงขึ้น อย่าพลาดการติดตามข่าวการเงินและราคาทองคำทั้งหมดที่ moneyandbanking.co.th